สวัสดีค่ะ วันนี้ จะพาไป เที่ยว <laughs> ไปเที่ยวตามภารกิจนะคะ <laughs> ไปไหนบ้างเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ก่อนไปภารกิจนะคะ ก็ต้องมาหาวัวก่อน หมามา หมาวิ่งตามมาน่ะนะซีซ่านะ กระโดดใส่ใหญ่เลย นะคะ ก็ จะมาปล่อยวัวก่อนนะคะ ตามเคยเนาะ นี่ใบกุงกำลังหล่นนะคะเนี่ย ใบกุงกำลังหล่นบักหลายเลยนะ เห็นไหม เต็มเลยนะ มันจะเริ่มหล่นอีกแล้ว ปีเดือนผ่านไป ไวเหมือนโกหก 2565แล้วนะคะ 2022นะ ชีวิตก็ดำเนินไปนะคะ ดูสระน้ำสักหน่อยสิ ดูบ่อสระ ดูบ่อสระ มาเบิ่งสระน้ำ พอดีมีเศษอาหารสันเด้ ก็เลยว่าจะมา หย่อนให้ปลาหน่อย ปลาธรรมชาติไม่ใช่ปลา ปล่อยนะเนี่ย ไม่ใช่ปลาเลี้ยงนี่ไม่ได้ปล่อยในปีนี้มีแต่ปลาธรรมชาติทั้งนั้นเลย ไม่รู้จะมี
วันนี้
มากน้อยแค่ไหนนะ
อากาศสบายมากเลย ลมเย็นนะคะ อากาศดีมากเลย ดูสิ ลมเห็นไหมลมวอยวอย ลมวอยวอยนะคะ
ทุ่งนาก็ประมาณนี้เนาะ นี่ก็ กลางเดือนมกราแล้ว ใบกุง บรรยากาศเนาะ ประมาณนี้นะคะ หอดคอกงัวแล้วเด้อ <laughs> หอดคอกงัวแล้วค่ะ วันนี้ มาปล่อยเปิดคอกไว้นะ ปล่อยออก ตัวคือตัวหนึ่งไม่ได้ล่ามอยู่แล้ว โอ้ สงสัยวัวจะดึงไอ้นี่ออกมาเนี่ย หู ถุงฝ้ายเมื่อวานนะคะ ฮัลโหล ตาอีตาอีอ้าวอยู่กันหมดเลยเอ้าธันวาไปไหนอ่ะ ฮะ ธันวาล่ะ ธันวา ฮะ โอ้ธันวาอยู่ข้างนอกนู่นค่ะ <laughs> ธันวาอยู่ข้างนอกคอกคุณนะ ตกใจหมดนึกว่าหายไปไหนแล้ว นะครับคุณสบายดีไหมครับคุณ หนาววะล่ะ ไม่มีอะไรมาฝากด้วยวันนี้ปกติจะมีเปลือกกล้วยใช่ไหมคะ มีเปลือกกล้วยมักแตงโม วันนี้ไม่มีอะไรเลย กินเกลืออย่างเดียวก็พอแล้วเนี่ย เกลือแร่เกลือแร่ เกลือแร่ของมันต้น ไปละไป ไปเฮ้ย ให้มี ไปขอบคุณ คิ้ววัวคิ้ววัวเขียนคิ้ววัวนะคะ ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ ธันวาออกไปดื้อข้างนอกเหรอธันวาน่ะ <laughs> ไปประมาณนี้ค่ะ คอกวัวนะคะ อยู่ในคอกวัวนะคะ อ๋อปลดเชือกก่อนวัว ล่ามไว้เนาะ ไป ไปแม่ยายไป ไปไป ไปไป เลี้ยงเลี้ยงลูก เฮ้ย อากาศเย็น นี่วัวน้อยนะนี่นะ ธันวานะออกไปอยู่ข้างนอกได้ไงนะ ว้า ว้าว้าว้า ธันวาดื้อเหรอดื้อไหมเนี่ยดื้อเหรอดื้อเหรอโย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  น้ำมกราดื้อเหรอโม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 เล่นมือเรา ไปทางนี้ ไปเร็วเด็กๆไปเร็ว ลิงที่เล็งหาขวกละ ไปไปไปกินข้างนอกไป ไปหากินในกล่องเพียงเนี่ยไป ไปตัวเดียวไอตัวดีนะเนี่ยไอตัวดีเนี่ยชอบวิ่งกินอะไรกับคนเนี่ย ไปกันเลยล่ะ ไม่มีไป เร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว โอ้โยโยโลกของสัตว์เลี้ยง ดูที่กินน้ำด้วยนะตัวน้อยนะ <laughs> จะประมาณนี้ค่ะ เออเนาะ ไปจะไปต่อกัน <laughs>
ได้เวลา ไปกันค่ะ ต่อไปต่อไปต่อปล่อยวัวเสร็จแล้วแล้วก็ไปต่อแล้ว ค่ะ
วันนี้ เราจะไปส่งเอกสารนะคะ ก็จะไปหลายหมู่หน่อย แรกก็จะเป็นหมู่8นะคะ ตามภารกิจค่ะ ผ่านหมู่8ไปแล้วนะคะ วิวสวยๆค่ะ <laughs> วิวน้ำ วิวสระน้ำสวยๆค่ะ โอ้อบต.มีที่จอดรถใหม่ ว้าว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 นายกคนใหม่นะคะเขาทำงานอยู่ เราจะเข้าไปในอบต.ใช้นะคะ <coughs> ส่งเอกสาร ไม่รู้ว่าท่าน รองนายก นั่งโต๊ะล่างหรือนั่งโต๊ะบน <laughs> ตรงนี้ดีกว่าเนาะ นี่ค่ะเข้ามาแล้ว โอเค มาค่ะ ก็ถึงมาที่หมู่3นะคะตอนนี้ไปที่หมู่3ค่ะดูวิวข้างทางนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละ นะคะ ยังจะเปลี่ยนฤดูกาลนะคะวิวเดิมแต่เปลี่ยนฤดูกาลว่าตอนนี้คือไม่มีข้าวแล้ว ค่ะ โอ้ก็จะเป็นต้นฟางก็ผ่านวัดเหมือนเดิมนะคะ ผ่านวัดหมู่3บ้านหินนะคะ โอ้ตอนนี้มะม่วงกำลัง ออกดอก หลายต้นดอกเยอะมาก นี่นะคะ มาที่หมู่3บ้านผู้ใหญ่บ้านนะเนี่ยตรงเนี้ย ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่ผู้หญิงนะคะ ผู้ใหญ่บ้านผู้หญิงเนี่ยค่ะ บ้านนี้ FC เยอะนะวันเนี้ย ขอบคุณนะคะ ศาลากลางบ้านนะคะ ที่หมู่7นะคะตอนนี้ ดูทางถนนเข้าหมู่7บ้านโนนสำราญนะคะโนนสำราญ ว้าวดูวิวค่ะดูวิวชมวิวนะคะ ที่กล้องตก มาที่หมู่7นะคะ หมู่7หมู่7หมู่7เสร็จภารกิจแล้วล่ะ แต่ว่าตรงนี้คือโรงเรียนนะไม่ใช่วัดนะคะเนี่ยรั้วสี ฟ้าขาว นี่เป็นรั้วโรงเรียนค่ะ ผ่านไป เป็นสระน้ำนะคะเนี่ยเป็นแหล่งน้ำนะแหล่งน้ำสายใหม่ บ่อน้ำใหญ่ค่ะเจ้า น้ำใหญ่ๆ ช่วงนี้ก็ ผ่านโรงเรียนเด็กเล็กนะคะเด็กอนุบาล คินเดอร์การ์เดน เนี่ย จะผ่านป่านะคะทีนี้จะ ผ่านไปที่ป่า ถนนเส้นนี้ช่วงนี้ไม่มีเสาไฟนะ บอกให้รู้ว่า ป่าจริงๆตรงนี้ ไม่คืนก็จะมืดนะคะ แต่คือไม่ต้องมา <laughs> ดีที่สุดเนาะ เพราะว่า เส้นนี้จะไปเจอกับหมู่5นะคะ มี หมู่ป่าแรกมีเป็นทุ่งละ มีทุ่งอยู่หย่อมนึง มีทุ่งอยู่หย่อมนึงแล้วก็จะไปเจอป่า จะเป็นป่ายูคาลิปตัส เนี่ย งามต้นยูคาเนี่ย นี่ป่ายูคาเนี่ย ก็เลยขี้คร้าน ไปปลูกยูคาเป็นว่า ปลูกทิ้งไว้ ตั้งแต่ตอนแรกค่ะตัดมาเรื่อยเนาะ ไม่ต้องทำอะไรมากมายหญ้าไม่ต้องได้เลยเพราะว่า หญ้าตายหมด <laughs> เห็นว่าเนี่ยงามกัน โอ้ดูดิลิกนี่ตอนที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้เราโคนมาใหญ่ได้เลย เนาะ เนี่ยค่ะหมอสำหรับคนที่ ไม่ถนัดในงาน อยู่ใน ไม่ถนัดในการประคบประหงมดูแลเนาะปลูกยูคาไว้มีที่เยอะๆนะ ก็ได้ขายอยู่ด้วยล่ะปีละ 3-4 หมื่นก็เอาไหมเนาะ ปีละ 3-4 หมื่นก็ ถือว่าเป็นรายได้ ดีทีเดียวถ้าอยู่เฉยๆแล้วได้เลยเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยเนาะ ทีนี้ก็จะเข้าหมู่5นะคะมาวนมาหมู่5อีกทีนึงเพราะว่า เมื่อกี้ เฉียวหมู่5ไป หมู่4นี่ก็จะเป็นบุ้งแมลงอะค่ะประมาณนี้ค่ะ ก็จะวนมาหลังท้ายหมู่บ้าน เอาหมู่5นะคะ ให้ดูวิวนะคะดูวิวช่วง หน้านี้หน้าหนาว เรียกว่าหน้าหนาวเพราะวันนี้ เช้าตื่นมาเนี่ยอุณหภูมิ19 องศาเซลเซียส แล้วก็ กลางวันก็จะมีลมนิดหน่อยแต่มีแดดเนาะ ก็จะไปนาด้วยนะนั่นนะ โอ้ยตอนนี้รถอีแต๊ก เทียมวัวผูกวัวไว้ข้างหลัง นั่นน่ะ สมัยก่อนนี่เป็นเกวียนเนาะรถอีแต๊กคล้ายๆเกวียนแหละแต่ว่า เกวียนมีใช้วัวลากเนาะ รถอีแต๊กใช้น้ำมัน นี่ค่ะมาที่หมู่5แล้วนะคะ ไป พาชมวิวเด้อ ใครไม่เคยมาเส้นนี้ก็มาเลาะมาดู ปลูกต้นกระท้อนใหญ่เลยเนี่ย ค่ะ มอเตอร์ไซค์มาหนึ่งคัน ก็จะหลบกันเล็กน้อย แล้วก็จะหลบมอเตอร์ไซค์เล็กน้อย เป็นซอยนะคะซอยในหมู่บ้านเนาะซอยเล็ก รถสวนไม่ได้ จวดจวดจวด เราจะมาโผล่ที่บ้านเป้าหมายที่เราจะมาวันนี้ ค่ะ ใส่ไม่อยู่บ้านอีกเช่นเคยแล้วมั้งเนี่ยเออวันนี้เปิดประตูน้อยๆไว้ โอเค แบบก็จะมาจบแต่